วันนี้มื้อนี้มาติดตามเราเลยเลยมื้อนี้มาติดตามเนี่ยเพิ่น เอาไอ้ ขยับมาใกล้ก็ได้ครับ มันจะได้ยินเสียง เอาชุดอัดแก๊สเอทิลีนครับมา มาใช้กับพันยาง JVP แปดสิบ อยู่บ้านกำพีครับ กกดูตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลย ก็ยังไม่ได้รู้หรอก เพราะมันจะเจาะ แต่ส่วนผมเองนะผมใช้วิธีกรีด พันธุ์เดียวกันนี่แหละ <laughs> มันน้ำยางมันบ่ค่อยดีครับ น้ำยางมันบ่ค่อยออก ก็เลยว่าเอ้ามาลองเบิ่ง เห็นว่าทาก็ออกดีสักระดับหนึ่งอยู่วันนี้ ที่เพิ่นเป็นที่ลาดชันเนาะเป็นบ่
ครับ
เรียกว่าพ่อฝนเนาะ ที่เป็นที่ลาดชัน เวลากรีดก็ต้องยังไงนะอย่างทางนี้พี่ตูน เนี่ยเวลากรีดก็ต้องจับต้นยางไม่มือนึงเห็นบ่ <laughs> กรีดมือเดียว
ครับกรีดกรีดมือเดียวจับ
เออแล้วก็ อย่างเงี้ยกว่าจะกรีดแล้วมันก็อันตรายกับที่ลาดชันเนาะทีนี้เพื่อนก็เลยมามาติดแล้วก็ ยามันน้ำยางมันไม่ค่อยออกด้วยนะครับ ก็ที่เจาะเอาไปเนี่ยเจาะมันก็แป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดี๋ยวแล้วก็จิ้มเอาเข็มจิ้มแล้วก็เสร็จเลยประมาณห้าวิก็เสร็จ ก็เป็นวิธีการ ที่ดีอีกวิธีหนึ่งที่จะแก้ปัญหาในที่ลาดชันด้วยเนาะกับพันยางนี้ด้วย แต่ว่าวิธีการก็ เจาะหนึ่งวันหรือว่ากรีดก็แล้วแต่นะกรีดหน้าสั้นหรือว่าเจาะเนี่ย หนึ่งวันต้องพักสองวัน อย่าไปกรีดสองมือพักมือหนึ่ง <laughs> อันนี้เพิ่นเพิ่นรู้ละ เพิ่นเชี่ยวชาญละ
แล้วผม ผมก็ ติดมาส่วนนี้ส่วนที่สามครับ
อ่าจุดที่สามแล้ว
ว่าสองสองส่วนนั้น
จะนี่ เป็นเป็นเป็นผู้นำทางนี้มาดูไปเป็นผู้นำทางกัมพีนี่เออบ้านกัมพี
ติดแบบ สองส่วนนั้นติดแล้วก็กรีดให้ลูกกรีดครับ
อืม
ก็ กรีดกรีดหนึ่งเว้นสองบางทีก็เว้นสามพุ่นละ
เออ ปุ๋ยก็ต้องใส่ปกติเนาะบ่บ่ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้
ปุ๋ยนั้นไป ปุ๋ยนั้นต้องใส่อยู่แล้วครับยางครับพอใส่ปุ๋ยก็เล็งแต่ยาก็
โอ้ทีชันที่มันก็ต้องขุดใส่ด้วยนะวานมาได้นะ
ได้ครับคนเอา
คนเอามันบ่
บ่ไล่หรอก
บ่
มัน ตัวนี้มันใบ
ว่าแต่ว่าแต่ฝนบ่สะบ่สะแหงได้อยู่คันบ่
แห้งสำหรับนึงกับพวกนั้นใบใบยางมันหนา
อืม
ใบตัวนี้หนา
เอาอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามกันอีกรอบวันนี้มาเยี่ยมเยียนเพิ่นเพิ่นเพิ่งติดยังไม่ได้อัดแก๊สนะเนี่ยเดี๋ยวจะอัดเดี๋ยววันที่อัดแล้วก็จะเจาะหรือว่าเจาะแล้วเราจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งว่ามันจะไหนดีบ่
ครับติดติดติดหล่อฝนครับเนี่ย
มีอย่างฝากวะพอฝนพอฝนมีอย่างฝากบ่
ฝนหมดตก
เป็นการเป็นการทดลองด้วยแต่ว่ามันเห็นผลแล้วล่ะ ก็เห็นให้ทึกวิธีนะครับเนาะ เดี๋ยวพอกันอีกรอบ รอบหน้า <laughs> ห้าสี่เดือนหน้าพุ่นเนอะ <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยว่าง <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเดี๋ยวขอบคุณเหมือนกันพี่ทุนขอบคุณเหมือนกันเออขอบคุณพ่อฝนนะครับเด้อที่มาให้พามาเยี่ยมเยียนมื้อนี้ครับที่ บ้านกำพีนะครับตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับวันนี้กยทก็ ดีใจนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ